สวัสดีครับพบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่นี่เลยครับรถบ้านอินดี้นะครับกับพร้อมกับสาวสวยๆนะครับ วันนี้นะครับตามโลโก้เลยนะครับโชว์รูมรถบ้านอินดี้วันนี้นะครับ ออกรถเพียงแค่ 66 บาทนะครับ และที่สำคัญนะครับ I love you รถบ้านอินดี้แน่นอนนะครับผมกับรถสวยเลยคันนี้ปล่อยวันนี้รถสวยแน่นอนนะครับผมกับรถบ้านอินดี้ครับแจกไปเลยกุญแจพวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจรถสวยแบบนี้นะครับ แวะมาได้เลยนะครับที่รถบ้านอินดี้ลพบุรีนะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีส่งมอบรถสวยนะครับ ลูกค้านะครับออกรถเพียงแค่ 66 บาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าซื้อคนเดียวนะครับ อายุ 60 แล้วนะครับผมซื้อได้ออกง่ายได้จริงนะครับผมที่นี่เลยรถบ้านอินดี้จังหวัดลพบุรีครับบ๊ายบาย
เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี